สวัสดีครับกับผมนครปฐมเงินตราโบราณ <coughs> สำหรับคลิปเนี่ย ผมจะมาอธิบายอย่างนี้แล้วกัน เพราะว่าหลายๆคนที่ต้องการสอบถามเกี่ยวกับพวกแบงก์เก่าเหรียญเก่าอ่ะค่อนข้างที่จะเยอะบางคนดูคลิปแล้วยังไม่เข้าใจ แล้วก็บางคนเนี่ยก็ยังไปเจออยู่ในในลักษณะที่แบบว่าไปเจอพวกมิตรที่ประเมินราคาให้มีราคาสูงๆเพราะว่าถามว่าทำไมผมต้องมาทำคลิปนี้เพิ่มเติมเพราะว่า ทุกวันจะมีคนโทรมาหาผมทุกวันครับ ว่าแบบนี้มีราคาไหมผมก็จะถามว่ามีแบงค์อะไรแบงค์อย่างสมมติเขาบอกว่าแบงค์ยี่สิบรุ่นไหน ถ้าเป็นรุ่นถ้าสมมติก่อนรุ่นพระเจ้าตากหรือเปล่าด้านหลังเป็นพระเจ้าตากใช่ไหมอ่าใช่แบบนี้ราคาไม่แพง เขาก็ถามกลับมาว่าอ้าวเห็นอีกเพจหนึ่งรับ ผมถึงบอกว่าบางคนอ่ะดูคลิปผมอ่ะอาจจะดูไม่จบ ผมแนะนำว่าดูคลิปแต่ละคลิปที่ผมทำอ่ะถ้าเผื่อหลายๆคนดูจบแล้วเนี่ยจะเข้าใจแต่ถ้าเผื่อยังไม่เข้าใจยังสับสนอยู่เอ้ยของฉันก็มีของคนนู้นทำไมประเมินราคาหลักแสนทำไมของผมประเมินราคาแค่หลักสิบ อันเนี้ยก็ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้เพราะว่าอะไรพวกมิตรเนี่ยผมจะบอกกับพี่แบบนี้อย่างพวกผมเนี่ยประเมินราคาให้ถูก พี่อาจจะไม่พอใจแต่มันคือความจริงแต่ถ้าเผื่อพี่ไปเจอพวกมิตรพวกมิตรเนี่ย เขาจะประเมินราคาให้มันสูงสูงพอเวลาประเมินราคาสูงสูงเนี่ยพี่ชอบพี่พอใจกัน แล้วพี่ก็คล้อยตามไปกับมัน นึกออกไหมอันเนี้ยคือเป็นกลยุทธ์อีกอย่างหนึ่ง ที่พี่อ่ะอาจจะตกเป็นเหยื่อได้ถ้าเผื่อใครที่ไม่มีสตินึกออกไหมยกตัวอย่างง่ายๆเลยผมบอกว่าเหรียญเนี้ยมีราคาเพียงแค่หลักสิบ สามสิบ สี่สิบบาทแต่ไอ้พวกมิตรเนี่ยจะประเมินราคาแสนถึงสองแสน ถ้าเป็นพี่พี่ก็อยากจะขายให้ได้ราคาหลักแสนแต่ความเป็นจริงมันทำเป็นมันมันเป็นไปไม่ได้ไงนึกออกไหมผมก็เลยมาทำคลิปแล้วก็มาเตือนให้ฟังกันว่าเอาอย่างนี้สรุปใครที่มีแบงค์เก่าเหรียญเก่าพี่สามารถทำคลิปใน TikTok ได้เลย บางคนอายบางคนเขินไม่กล้าลงก็ส่งในข้อความใน TikTok ได้เลยหรือลงภาพในคอมเมนต์ในคลิปต่างๆที่ผมทำไว้ได้เลยอย่างคลิปเนี่ยสมมติใครที่มีแบงค์เก่าเหรียญเก่าก็ถ่ายภาพส่งมาให้ดูผมจะระบุไปให้แต่ถ้าเผื่อใครไม่อยาก เขินอายไม่อยากระบุตัวตนของฉันมีเท่านี้กลัวประเมินราคาไปหลักถูกคือไม่มีใครมาสนใจหรอกครับไม่ต้องเขินไม่ต้องอายคือพี่จะได้รู้ความเป็นจริงบางคนเนี่ยผมให้ทำคลิปหรือว่าทำภาพส่งให้ผมดูใต้คลิปเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางคนที่เขามีเหมือนกัน เอ้ยของฉันก็มีแบบนี้เลยอ๋อเป็นราคาเท่านี้แต่ถ้าไม่มั่นใจก็ส่งภาพ หรือทำคลิปตัวเอง อ่าเป็นเหรียญเก่าแบงค์เก่าส่งให้ผมดูมันก็จะสะดวก อ่ารวดเร็วขึ้นแต่ถ้าเผื่อใครที่แบบว่าต้องการจะให้ทำคลิปตอบกลับ พี่สามารถคอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยส่งภาพมาดูพี่ทำคลิปตอบกลับอย่างละเอียดให้ผมดูหน่อยว่าแบงค์แบบนี้มีราคามากน้อยแค่ไหนเหรียญแบบนี้มีราคามากน้อยแค่ไหนสามารถคอมเมนต์มาได้เลยเพราะว่าผมจะได้ทำคลิปตอบกลับให้นึกออกไหมผมยินดีตอบกลับให้ทุกคนนะก็เอาเป็นว่าฝากกดติดตามไปด้วยกันกับผมนครปฐมเงินตาโบราณหนึ่งห้าเก้าในช่องนี้ช่องนี้จะเน้นการประเมินราคาและก็ระบุราคาแบงค์เหรียญต่างๆแบบไหนที่มีราคาแพงแบบไหนที่ไม่มีราคาแบบไหนที่มีราคาหลักสิบแบบไหนที่ยังไม่ได้รับซื้อเอาเป็นว่าเข้าใจตามนี้กับผมนครปฐมเงินตาโบราณขอบคุณครับ